แปด เคล็ดลับดับความเครียดแบบง่ายที่เห็นผลเร็วมากที่สุด การันตีจากผู้ใช้จริงและได้ผลจริง หนึ่งร้อย คน มีอะไรกันบ้างไปรู้จักกันครับ สวัสดีครับ ปัญหาความเครียดหลายๆคนก็พบเจอกันครับ แต่หลายๆคนอาจจะมีวิธีการกำจัดปัญหาความเครียดที่แตกต่างกัน วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับ แปด วิธีที่ใช้แล้วได้ผลดีมาก จนอยากมาบอกต่อครับ เพราะว่ามันทำให้คุณอารมณ์ดีขึ้นได้อย่างรวดเร็วและผ่อนคลายได้อีกด้วย เราไปรู้จักกันเลยนะครับ กับ แปด วิธีง่ายๆ ดังต่อไปนี้ วิธีที่หนึ่งครับ นั่นก็คือพยายามหาที่ระบาย การระบายความทุกข์ความเครียดและปัญหาต่างๆ ให้คนอื่นได้ฟัง มันจะทำให้เราผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นครับ ถ้าหากคุณมีปัญหาทางด้านอารมณ์ หรือทางด้านความเครียดที่เก็บสะสมไว้คนเดียว มันไม่ดีต่อสุขภาพนะครับ คุณควรจะเล่าให้คนอื่นฟังบ้าง มันจะทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นครับ สองครับ กินแก้เครียด การกินสามารถช่วยได้หลากหลายอย่างมากเลยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องความเครียด ถ้าหากคุณมีอารมณ์ที่เครียดหนักจากปัญหาทางด้านการงานชีวิตหรือสุขภาพ การกินก็สามารถช่วยทำให้คุณผ่อนคลายได้ และทำให้คุณรู้สึกอารมณ์เบาลงได้ เพียงแค่คุณหาของที่คุณถูกใจมารับประทานเพียงเท่านั้นเองครับ ช่วยได้อย่างแน่นอน สามครับ ดื่มน้ำเย็นๆ ทำให้คุณหายเครียดได้นะครับ วิธีนี้ผมทำเองครับ เป็นประจำ มันสามารถช่วยแก้ปัญหาความเครียดได้เป็นอย่างดี และช่วยทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย สบายอารมณ์ได้มากยิ่งขึ้นอีกด้วย ลองดูนะครับ กับการดื่มน้ำ สี่ครับ การหัวเราะและการไปอยู่ในสถานที่ที่สนุก มันสามารถทำให้คุณลดความเครียดและปัญหาทางด้านอาการปวดหัวได้ วิธีนี้เป็นวิธีการที่ง่ายมากครับ ไม่ว่าคุณจะดูหนังฟังเพลงหรือเข้าไปพบปะสังสรรค์กับเพื่อนฝูง มันก็สามารถทำให้คุณลดความเครียดได้ ถ้าหากสถานที่เหล่านั้นเป็นสถานที่ที่ทำให้คุณหัวเราะได้ มันก็สามารถช่วยคุณได้อย่างยอดเยี่ยมอย่างแน่นอน ลองดูนะครับ เยี่ยมไปเลย ห้าครับ การร้องเพลงเพื่อปลดปล่อยอารมณ์ การร้องเพลงที่ทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย มันก็มีอยู่หลากหลายรูปแบบครับ ไม่ว่าเป็นเพลงสนุกสนาน หรือเพลงที่ซึ้งกินใจและให้กำลังใจ แก้ไขปัญหาความเครียดได้เป็นอย่างดี ถ้าหากคุณร้องเพลงเหล่านี้ วิธีการร้องเพลงช่วยได้ครับ หกครับ เปลี่ยนอารมณ์หันไปทำอย่างอื่นซะบ้าง การทำแบบนี้จะทำให้ปัญหาของคุณนั้นลดน้อยลงครับ การเปลี่ยนอารมณ์และปล่อยวางจากปัญหาหลักปกติ มันจะสามารถทำให้คุณมีมุมมองใหม่ๆได้ และการที่คุณปล่อยวางไปทำอย่างอื่นก่อน คุณก็จะมีมุมมองที่กว้างมากยิ่งขึ้น และทำให้คุณแก้ปัญหาความเครียด และปัญหาทางด้านการงานหรือปัญหาชีวิตของคุณได้ง่ายมากยิ่งกว่าเดิม วิธีนี้ได้ผลดีนะครับ เป็นวิธีที่หลายๆคนบอกมาและใช้งานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียว วิธีที่เจ็ดครับสามารถลดความเครียดได้เป็นอย่างดีนั่นก็คือการนอนหลับพักผ่อนครับ หลายคนครับมีปัญหาความเครียดจากงานหรือปัญหาความเครียดของครอบครัว แล้วขอแนะนำให้ไปนอนนะครับ วิธีนี้จะสามารถทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น และตื่นขึ้นมาสมองคุณจะปลอดโปร่ง คุณจะมองหาวิธีแก้ไขปัญหาของคุณได้ง่ายมากยิ่งกว่าเดิมครับ วิธีนี้แนะนำเลยนะครับ ได้ผลดีมากเลยทีเดียว วิธีสุดท้ายครับ นั่นคือการปล่อยวางและการผ่อนคลาย วิธีนี้สามารถช่วยให้คุณอารมณ์ดีและสุขภาพดีมากยิ่งขึ้น ถ้าหากคุณเจอปัญหาที่ไม่สามารถทำอะไรได้ ขอให้คุณปล่อยวางเอาไว้และผ่อนคลายกับมันครับ วิธีนี้ทำให้อารมณ์และสุขภาพคุณแจ่มใสมากยิ่งขึ้น เป็นไงบ้างครับ ข้อมูลและเคล็ดลับความรู้วิธีการผ่อนคลายความเครียดแบบง่าย แปด ข้อในครั้งนี้ ผมหวังว่าจะถูกใจใครหลายๆคน ถ้าหากคุณชื่นชอบหรือคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิป กดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณมากครับ บ๊ายบายครับ